สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนนะจ๊ะ FC ทุกท่านเลยจ้ะ มื้อนี้สาวหล่าพามากินจุไส้จ้ะ ไส้อ่อน ไส้อ่อน ไส้สะดุ้งนะจ๊ะ <laughs> ไส้ดิบบ่กล้ากินคือเพิ่นดอกจ้ะ อันนี้หูจ้ะ หูหมูนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นของหมูทั้งหมด ไส้ก็ไส้หมูนะจ๊ะ ไส้หมู หูหมูจ้ะ หูหมูใหญ่ๆ เอฟๆ เลยพี่น้อง แจ๋วปะ สุดยอดเลยจ้ะ แจ่วซีฟู้ดปลาแดกนัวๆ เลยจ้ะ บ่ใส่ผักมื้อนี้ มื้อนี้กินเล่น ผักก็บ่กินจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นมาจวดก่อนเลย แก้วสั่งจากประเทศจีนพุ้นเด้อจ้ะนี่ สั่งตรงจากประเทศจีน กินไวน์จักหน่อยก่อน ตายมาบัดนี้ โอ้ ซ่าของแท้ เข้าตา น้ำแอปเปิ้ลสั่งตรงจากประเทศเกาหลี ว่ามันเหนียวว่ะ ว่าน่ะ โอ้ ส่งคือเลยพี่น้อง มีฟองพร้อม คือ แก้วไวน์จ้ะ ชนแก้วก่อนกินเนาะค่ะ กำเป กำเป กำเปภาษา taiwan เนาะจ้ะพี่น้อง ชนแก้ว เฮ้ย จวดครับ บาดคอครับ หาย สดชื่น แล้วเบิ่งเขียง เป็นตะถ้วยน้ำจิ้มเฮียครับพี่น้อง เดี๋ยวเอากระดาษฮองจักหน่อยก่อน หมูมันสินั่น บัดยามจ้ำมันสิอันพริกอะนะ มันบ่บาลานซ์กันกับอันนี้ จะเป็นเวทีบ่พร้อม ส่วนสิได้กินพี่น้อง โอ้ย ยากเย็นแสนเข็ญ อุบาทว์อุบายเฮ็ดทำคลิปก็ได้ จนสิได้แต่ละคลิปเนาะพี่น้อง จ่มซะก่อนเดี๋ยวก่อนกิน จังแม่นสาวหล่า คันบ่จ่มมันโตปลอมพี่น้อง มาจ้ะ จุ่มปูด ผักบ่มีพี่น้อง มีแต่กะหล่ำมันกินเข้ากันบ่ ใส่ต้มนะจ๊ะ แซ่บ กินเล่นเลยพี่น้อง จิ้มยั่วๆ เลยจ้ะ ซีฟู้ดปลาแดกพะนะ เนี่ย กินหูยังมันมีเลย ที่มองใดมันมองนี่มันแซ่บกรึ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 บพี่น้อง หน้ากากหมูอยู่พี่เขาขายถูกๆพี่น้อง 100 เดียว เออ 80 บาท 100 หัวหนึ่งอะนะ เขาเลาะออกอย่างดี เลาะให้เฮาอย่างดี ขนเขินขูดมาเรียบร้อย ยำกรึบๆนะจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว กินเด็ดครับพี่น้อง แจ่วก็สั่งมาจากประเทศเกาหลีพุ้นเด้อ <laughs> มันว่าจะเดินทางมาฮอด แซ่บตัวหรอ มันได้จ้ะพี่น้อง ข่อยเอิ้นมาเจ้าไปนี่ข่อยลืมตัวละ ลืมเอิ้นนะ จุไส้เพิ่นนะเพิ่นว่า ข่อยจุตับบ่เป็น คือมันข่อยจุไส้อะ กินดิบบ่เป็นพี่น้อง แซ่บครับ คันมีน้ำก็กินดูซั่นเด้ ดับแนวมันบ่บัดนี้ แก้วตกพี่น้อง <laughs> โอ้ย กูสิได้บ่เนาะคลิปนี้ กูสูนก่อน กินต่อจ้ะพี่น้อง ใส่ จุ่มปูด ไส้มันสิใช้เวลายำโดนจังหน่อยจ้ะ อันเพิ่นกินดิบจังได๋เพิ่นกล้ากิน ข่อยก็งึดอยู่ดอก ไส้ดิบนี่มา สุกๆ ข่อยก็ยำบ่ขาดอยู่นี่ บ่จวดด้วยผักบ่มีพี่น้อง มันมีกะหล่ำอยู่ มันแนวกินกับบ่ มันกินกับได้บ่ ลองกิน มันจะอิ่มไหมกินผัก กินบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ อิ่ม บ่หิวปานใดนะ มื้อนี้เฮ็ดลาบก็เลย อันไส้มันเหลือก็เลยมาจุกินจ้ะ เฮ็ดลาบหมูกินมื้อนี้ ลาบหมูกินกับข้าวเนาะ ยำบ่แล้วค่ะ เนี่ย อันเด็ด ไก่น้อย บ่อื่นแนวกินพี่น้อง นี่ปิ้งไก่น้อย ไก่น้อยเลี้ยงแล้วมันตกน้ำตายก็เลยเอามาปิ้งให้จ้ะ ซิม แซ่บกัน นี่แนวกินแลง นี่แนวกินแลง ลาบหมูแล้วก็ปิ้งไก่น้อยเนี่ยพี่น้อง อันนี้กินเล่นน่ะ มื้อแลงสิไปกินนั่นอีก นี่กินเล่นซื่อๆ จ้ะ โอ้ แซ่บว่ะ มื้อนี้บ่กินโดนนะจ๊ะพี่น้อง บ่กินโดน มื้อนี้สิอิ่มเดี๋ยวนี้ล่ะ กินน้ำก่อน อ้าย มากินน้ำลงไปก่อน มันเลยหัวสิอิ่มพี่น้อง ว่าสิไปไลฟ์สดชวนพี่น้องคุยอยู่ ชวนคุยจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้สาวหล้าขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่เข้ามารับชมจ้ะ บ๊ายบาย บ่บอกกดกระดิ่งดอก คลิปนี้สิบ่บอกกดกระดิ่ง แล้วแต่ไผสิกดบ่กดจ้ะ